รวมความเห็นคนบันเทิง กฤษบุญยเลี้ยงมดดำคชาภาตันเจริญแพรรี่ไพรวันริวจิตสัมผัสถึงประเด็นร้อนครูกายแก้วยังคงเป็นประเด็นที่กล่าวถึงอย่างต่อเนื่องเรื่องราวของครูกายแก้วบรมครูผู้เรืองเวทเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือที่หลายคนรู้จักกันในนามพ่อใหญ่บรมครูผู้เรืองเวทที่ประชาชนหลายคนเสียงแตกมีทั้งคนที่นับถือบูชาและคนที่เห็นต่างมีการพูดและถกเถียงกันในโลกโซเชียลรวมถึงเหล่าคนบันเทิงเริ่มกันที่ด้านของคนที่ศรัทธาอย่างกฤษบุญยเลี้ยงหรือน้องชายของกระแตอาสยามที่ได้ออกมาพูดถึงที่มาของครูกายแก้วคือใครรวมถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจนทำให้ชื่อเสียงโด่งดังไปถึงจีนในรายการหนึ่งปกติแล้วผมไหว้ครูกายแก้วอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้ไหว้จริงจังและเคยฝันครั้งหนึ่งในฝันผมไปยืนตรงหน้าศาลเลยแล้วครูก็หยิบผลไม้เรากินผมรู้สึกปลื้มใจผมไปถวายเสียงร้องเพลงไปปฏิบัติสวดมนต์ท่านก็รับก็เป็นแสงเป็นไฟผมก็รู้สึกว่าหรือว่าท่านมาให้เราเห็นหรือเปล่านี่คือครั้งแรกที่ได้เจอครูกายแก้วมาที่ทางด้านของมดดำคชาภาตันเจริญตัวแม่สายมูได้เล่าประสบการณ์เคยไปถ่ายรายการเมื่อหลายปีก่อนในรายการข่าวใส่ไข่โดยเล่าว่ารายการของคชาภาพาไปมูเคยทำแล้วแต่ทำไม่จบทำได้แค่ครึ่งเทปจนครูกายแก้วมาวันนี้เราทำตั้งแต่เราอยู่เชียงใหม่แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็มาดังคือท่านมีอิทธิฤทธิ์อะไร คือเขาเป็นนกกระเวกแต่กลายเป็นที่ฮือฮาในติ๊กต็อกบอกผีป่าจะเข้าเมืองผีป่าจะวิ่งมาสิงเมืองเมื่อสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้วคือรู้จักที่ห้วยขวางอาจารย์สุชาติเป็นคนสร้างพระพิฆเนศที่ห้วยขวางเป็นคนสร้างพระตรีมูรติแต่ปรากฏว่าลูกๆเขาสองคนได้ครูกายแก้วมาคนละองค์แต่องค์จริงๆเขาบอกว่าพระธุดงค์ให้มาอีกหนึ่งประเด็นที่ร้อนระอุคือคนที่นับถือครูกายแก้วจำนวนมากออกมาโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องการบูชาครูกายแก้วด้วยการนำสุนัขหรือแมวมาบูชายัญจนคนบันเทิงอย่างแพรรี่ไพรวันได้ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวว่าบ้ากันไปใหญ่ละเลอะเทอะเปรอะเปื้อนยุคเสื่อมศีลธรรมที่แท้ทรูอย่าหาทำนะคะการทำลายชีวิตสัตว์อื่นถือเป็นบาปค่ะการบูชายัญที่ถูกต้องในทางพระศาสนาคือการให้ชีวิตไม่ใช่การทำลายชีวิตคือการเจริญเมตตาแบ่งปันสิ่งของแก่บุคคลที่ควรให้ไม่ใช่การเซ่นสรวงบูชาอย่างที่ทำกันนะคะพระพุทธเจ้าท่านตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลไว้ชัดเลยว่าผู้ให้ชีวิตย่อมได้ชีวิตเมื่อให้อายุย่อมได้อายุเพราะเป็นเหตุให้มีอายุขัยยืนยาวเมื่อให้อภัยและให้ความอิสระเสรีแก่สัตว์อื่นย่อมมีอิสรภาพไปทุกภพทุกชาติอย่าหาทำค่ะริวจิตสัมผัสได้ไลฟ์สดพูดถึงประเด็นนี้ว่ามีคนถามพี่ริวว่าคิดยังไงกับครูกายแก้วครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนื้อแล้วแต่ใครจะเชื่อนะแต่ความเชื่อของพี่ริวพี่ริวเน้นไหว้พระทำบุญก็พอแล้วพี่ริวรู้สึกว่าทำไมถึงเอาเข้ามาอยู่ในใจกลางเมือง สัญลักษณ์แบบนี้ใครดูใครเห็นเขาคงคิดว่าเราไหว้ซาตานถึงแม้ว่าในบ้านเราจะเรียกครูพี่ริวไม่เห็นด้วยก็รอดูกันไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่คิดว่าไม่น่าจะดีเท่าไรในความเชื่อเป็นความคิดเห็นส่วนตัวตามประวัติพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนับถือพระพุทธเจ้าคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะนับถือครูกายแก้วที่มีลักษณะเหมือนพญามาร